หมู่อาร์มตัดพ้อโดนปลดไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่พอต้องขึ้นศาลทหารกรณีหมู่อาร์มเสมียนงบประมาณแผนกโครงการและงบประมาณกองแผนโครงการศูนย์ซ่อมสร้างสิ่งอุปกรณ์กรมสรรพาวุธทหารบกร้องเรียนผู้บังคับบัญชาข่มขู่คุกคามเอาชีวิตอันเนื่องมาจากออกมาเปิดเผยปัญหาทุจริตเบี้ยเลี้ยงภายในกรมสรรพาวุธทหารบกต่อมากองทัพบกได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนหมู่อาร์มกรณีกระทำผิดวินัยทหารร้ายแรงคือหนีทหารซึ่งหมู่อาร์มไม่ได้กลับไปปฏิบัติงานในหน่วยงานเกินสิบหกวันแล้วโดยหลังจากตั้งคณะกรรมการสอบสวนและส่งเรื่องไปยังศาลทหารเพื่อพิจารณาออกหมายจับตามประมวลผลกฎหมายอาญาทหารฐานหนีราชการในเวลาปกติหากเกินสิบห้าวันมีโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีควบคู่ไปกับการดำเนินการความผิดทางวินัยร้ายแรงที่จะต้องตั้งกรรมการสอบสวนดำเนินการปลดถอดยศและจะประกาศในราชกิจจาต่อไปความคืบหน้าในเรื่องนี้ล่าสุดหมู่อาร์มได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวระบุว่าผลสรุปคือผมโดนปลดโดยไม่ได้รับความเป็นธรรมเตรียมขึ้นศาลคดีหนีทหารขอบคุณครับกองทัพบก